สวัสดีค่ะ นักเรียนป สาม ที่น่ารักของคุณครูมะยงชิดทุกคน วันนี้พบกับคุณครูมะยงชิดในรายวิชานาฏศิลป์ไทยแตรง อ่าและในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการแสดงพื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าภาคอะไรคะ ภาคอีสานนั่นเองอ่ะคาบที่แล้วเราเรียนภาคอะไรไป เราเรียนการแสดงพื้นเมืองของภาคเหนือและภาคกลาง วันนี้มาภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานอ่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานเนี่ยค่ะนักเรียนนาฏศิลป์พื้นเมืองของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ จะมีความเรียบง่ายแต่เน้นความอะไร เน้นความสนุกสนานอ่าสะท้อนถึงความเชื่อพิธีกรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าและการแสดงของภาคอีสานมันเป็นภาคอีสานตั้งอยู่ที่ราบลุ่มถูกไหมคะลูกราบลุ่มแล้วมีอะไรมีภูเขาเป็นภาคเป็นอะไรคะพื้นดินก็จะมีความแห้งแล้งถูกไหมคะลูกและการแสดงที่คุณครูจะมายกตัวอย่างในวันนี้ให้กับนักเรียนคือการเซิงบั้งไฟอ่าใครรู้จักเซิงบั้งไฟบ้าง เซิงบั้งไฟวันนี้คุณครูจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเนี่ยเซิงบั้งไฟของภาคอีสานนะคะนักเรียนเป็นการแสดงที่สะท้อนให้เห็นถึงการประกอบอาชีพและความเชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ารู้ไหมคะว่าภาคอีสานก็มีความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงเกิดเป็นการแสดง เซิงบั้งไฟขึ้นมาอ่ะนิยมเซิงบั้งไฟอะค่ะนักเรียนจะนิยมแสดงในงานบุญบั้งไฟอ่าใครมีคุณพ่อคุณแม่เป็นชาวภาคอีสานนะคะก็จะรู้ถึงงานบุญบั้งไฟเป็นอย่างดีเลยเพราะว่ามันมีความสนุกสนานมากของการบุญบั้งไฟนี้เป็นงานที่ทำไมคะจะมีการจุดบั้งไฟอ่าจะมีการจุดบั้งไฟเกิดขึ้นเพื่อทำไมคะ เพื่อเป็นความเชื่อว่าการจุดบั้งไฟอ่ะจะส่งข่าวเพื่อส่งข่าวไปหาใครไปหาพระยาเถนถูกไหมคะลูกจะส่งข่าวไปให้พระยาเถนเทพทำไมเทพผู้ทำอะไรคะทำหน้าที่เพื่อให้อะไรเพื่อให้น้ำฝนลงมาดลบันดาลฝนให้ตกลงมาแก่มนุษย์ถูกไหมคะลูกอ่ะแล้วก็ในขบวนแห่บั้งไฟอะค่ะนักเรียนก็จะมีอะไรนางรำแห่หน้าขบวนอ่ามีนางรำแห่หน้าขบวนฟ้อนรำหน้าขบวนบั้งไฟจึงเรียกเกิดขึ้นชื่อเรียกเป็นการแสดงนี้ว่าการแสดงเซิงบั้งไฟ อ่าเห็นไหมคะเราก็มารู้จักการแสดงเซิงบั้งไฟแต่การแสดง ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าภาคอีสานของเราอะค่ะจะมีเยอะมาก การแสดงแหย่ไข่มดแดงอ่าเซิงแหย่ไข่มดแดงก็เป็นการประกอบอาชีพเหมือนกัน เคยไหมคะ มันจะมีผู้ชายกับผู้หญิงค่ะลูก ผู้ชาย ผู้ที่รับบทเป็นนักแสดงผู้ชายก็จะไปแหย่ไข่มดแดงมีไม้ มีไม้แหย่ไข่ก็จะสนุกสนานเลย แหย่ไข่มดแดงลงมากระทุ้งไข่รังมดแดง กระทุ้งรังมดแดงให้มันลงมาใช่ไหมคะลูก ผู้หญิงก็จะมีตะกร้า แล้วก็สลัดไข่มดแดง แล้วก็เก็บไข่มดแดง อ่า เห็นไหมคะว่าภาคอีสานจะเน้นความสนุกสนาน ความเรียบง่าย ต่อไปมีเซิ้งโปงลาง อ่า เซิ้งโปงลางก็จะเป็นความสนุกสนานเหมือนกัน อ่ะอ่ะอ่ะตอนนี้ การแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว อ่ะ สรุปสรุปการแสดงพื้นเมืองของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ จะเน้นความอะไรคะลูก ความสนุกสนานถูกไหมคะลูก แล้วก็ความเรียบง่ายแต่สะท้อนถึงความเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอเคไหมคะลูก อ่ะคุณครูจะมีอะไรมาบอกนิดนึง จะมีการแสดงผีมดผีเมงด้วย ถ้าใครอยากรู้ คุณครูอยากไปให้หาหาข้อมูลฟ้อนผีมดผีเมงน่ามาก เพราะมันเป็นความเชื่อเหมือนกันในเรื่องของพิธีกรรมและเรื่องของทำไมคะ สิ่งที่เรามองไม่เห็น อ่า ก็เป็นความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งของชาวภาคอีสานนะคะนักเรียน แล้วก็มาทำเป็นการแสดงนั่นเอง คุณครูชอบมากเลยเวลาที่คุณครูเรียนอยู่ คุณครูเวลาคุณครูได้รำภาคอีสานเนี่ยจะรู้สึกชอบมาก เพราะมันมีความสนุกสนาน สนุกมากๆ ถ้าเกิดได้รำภาคอีสานก็คือจะยิ้มแย้มแจ่มใสสนุกสนานมีความเร็ว อ่า ซึ่งชอบคุณครูชอบเซิงมากๆเลยสมัยเรียน อ่ะอ่ะอ่ะวันนี้นะคะ การบ้าน การบ้าน คุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนสรุปแผนผังความคิดในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ว่ามีการแสดงอะไรบ้าง อ่ะ เขียนตรงกลางเลยว่าการแสดงพื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ชี้ไปเลยทำ mind mapping ชี้ออกไปมีการแสดงอะไรบ้างที่คุณครูมะยงชิดบอกไปเมื่อกี้ อ่ะ มีการแสดงเซิงบั้งไฟ เซิงอะไรคะ เซิงโปงลาง มีอะไรอีก ที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้ การแสดงอะไรคะ เซิงแหย่ไข่มดแดงมีอีกมากมายเลย ให้นักเรียนไปหาข้อมูลมาว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ทำเป็น mind mapping ให้คุณครู แล้วก็ พร้อมตกแต่งให้สวยงาม แล้วเขียนชื่อนะคะ นักเรียนค่ะคุณครูจะบอกว่าเราจะมีการสอบปลายภาคกันแล้วในเร็วๆนี้ ใครยังค้างงานวิชาอะไร คุณครูอยากให้นักเรียนเคลียร์งานให้เรียบร้อยโอเคไหมคะลูก เพราะว่าเราจะสอบปลายภาคแล้วจะปิดเทอมกันแล้วนะคะ ใครที่ยังทำงานวิชาไหนไม่เสร็จคุณครูก็ให้กำลังใจนักเรียนนะคะ สู้ๆทำให้เสร็จนะคะ แล้วได้จะได้ปิดเทอมจะได้พักผ่อนโอเคไหมคะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้น่ากลัวมากๆเลยสำหรับโรคระบาดโควิด สิบเก้า ของเราให้นักเรียนล้างมือบ่อยๆ ไปไหนข้างนอกถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็ไม่ต้องออกไปไหนนะคะ ลูกถ้าจำเป็นจริงๆ ก็ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์บ่อยๆ ใส่หน้ากากอย่าลืมนะคะอ่ะด้วยความห่วงใยนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้คุณครูมะยงชิดก็ลานักเรียนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เสด็จพี่หอดมือหอดเว้นแล้วเนาะหม่อมฉันน่ะคือพ่อข้าวตะกี้เนาะเสด็จพี่นั่นน่ะพบรักกับหม่อมฉันกับมยอดงานบุญบั้งไฟนี่บ่แม่นติ แม่นแม่นแล้วนะ จำได้บ่สันนอกไปลีเอาไปลีเว้ากันญาติที่แม่เห็นนั่นน่ะ มันกันเรียก หม่อมฉันฟ้อนออกหน้ากระบวนหมู่เสด็จพี่จำได้บ่
ได้อยู่
ปากหวานคือเก่าเนาะ
นางรำมันก็งามเนาะ
นางรำเมืองนี้มีแต่ผู้งามผู้งามผู้จบกะด้อกะเดี้ย
สังโฆพร้อมพัง ฝ่ายทุกซ้ำครูบาอาจารย์
ท่านสอนศิลปศาสตร์
ผู้ประท่านสอนศิลปศาสตร์
ผู้ฉลาดหูเท่าแต่งก่อน
ผู้ฉลาดผู้เท่าแต่งกร
ขอวิงวอนชาวไทยทุกหมู่
ขอ
ฟัง
วิงวอนชาวไทยทุกหมู่
ทางนี้กับฟ้อนงาม ฟัง
ที่เกิดอยู่ในถิ่นแหลมทอง
เขากะเล่นเอบังไฟงามหายเนาะ
ที่เกิดอยู่ในถิ่นแหลมทอง
พวกเขาครองมรดกสืบไป
พวกเขาของมรดกสืบไป
หม่อมฉันน่ะ
รักษาไว้หุ่นลูกหุ่นหลาน
เห็นประชากรไฟฟ้าราษฎร
หากสาไว้หุ่นลูกหุ่นหลาน
เพิ่นม่วนเพิ่นซืนหม่อมฉันก็ดีอกดีใจซะเด้หลวง
ในตำนานคือมาติดต่อ
ในตำนานสืบมาติดต่อ
เสด็จ
ผู้เพิ่นก็สร้างบุญบั้งไฟ
ฮัลโหล
ผู้เพิ่นก็สร้างบุญบั้งไฟ
ฮัลโหลฮัลโหล
มีเงื่อนไข บังไฟมาแข่ง
มีเงื่อนไขบังไฟมาแข่ง
ผู้พันแตงหลักคือพระยาของ
ผู้เพิ่นแต่งล่ะคือพระยาคอม
พวกคนซ้อมพญานหาว
พวกคนซ้อมพญาหานหาว
ทั้งฟังฟ้าวให้สีวิไล
นางรำขบวนนี้ก็จะแม่นงามเนาะ
ทำฟังฟ้าวให้สีวิไล
ตาได้รางวัลบ่ล่ะนี่
ประกาศไปทุกหนทุกแห่ง
ปากกาศไปทุกคนทุกแห่ง
บ่ได้แวงบ้านนอกบ้านนา
บ่ได้แบ่งบ้านนอกบ้านนา
มีธิดาคนสวยนางไอ
มีธิดาคนสวยนางไอ
นับว่าได้เป็นยอดนารี
นับว่าได้เป็นยอดนารี
บุญ
เป็น
นางมีได้เป็นลูกเจ้า
เมืองใดล่ะนี่มาฟ้อนงาม
บุญนางมีได้เป็นลูกเจ้า
ซาไปเท่าละฟ้าแดดเสียงเหียน
ถ้าไปเท่าฟ้าแดดเสียงเหียน
ทำความเพียรบังไฟไผขึ้น
ทำความเพียรบังไฟไผเกิด
สิย่อยืนยกให้ธิดา
สี่ย่อยืนยกให้ธิดา
ตามบัญชาเพิ่นประกาศไว้
ตามบัญชาเพิ่นประกาศไว้
เป็นลูกไผ่อีพ่อของกู
เป็นลูกไผ่อีพ่อของกู
ใจอดสู้กะเสียดายนางไอ
ใจอดสู้กะเสียดายนางไอ
ขอยกไว้ในเขตน้องหาน
ขอยกไว้ในเขตน้องหาน
โอ้เฮาโอเฮาโอเฮาโอ
โอ้เฮาโอเฮาโอเฮาโอ มางามเทงามเท
โอ้ย
ว่านี่มันเป็นงาม
ขบวนเมืองผาโพกนี่เขาเจ้ากลางห่มเนาะ เขาเจ้าย่านแดด
โอ้อันปะไดเทอันนี้เมืองผาพ่งเพิ่นแม่ค้าเสด็จพี่
แม่ขบวนเมืองผาโพกพุ่นน่ะ ห้อยดอกจำปาใส่ขันจ่องแต่มันงามหลายเนาะ
งาม
บัดนี้ถ้าเบิ่งขบวนใดสิมาอีก เสด็จพี่เราหลายเมืองอยู่บ่แม่นบ่
อันขบอันขบวนเมืองต่อไปเมืองเสียงเหียนเมืองฟ้าแดดเมืองสีแก้วค่ะคุณอัน คุณแม่
เพิ่นร่วมกันสันบ่ไม่ออกเอา
โอ้ยไม่ออกจะได้ค่ะ เสด็จแม่กับว่าไปทั่วทีบเนาะจะไม่ขึ้นหน้าตาเจ้าของ
เห็นหน้าคือเมสซี่สันดอก
เอา เมืองสีแก้วเมืองฟ้าแดดเมืองเสียงเหียนมาสิร่วมกันมา
พวนน่ะมาแล้วพวนน่ะ
พอเมืองทั้งใกล้
เป็นตา
มาแล้ว
งาน
ขบวน
มาแล้ว
กัน
ไงเนา
แล้วมาแล้ว
มาแล้วอุ้ยงามหลาย
ะ อันนี้ก็งามอีกแบบหนึ่งเด้เสด็จพี่
บังไฟเด้บังไฟเด้งามบ่
โอ้ยตัดสินใจบ่ถือดอก
บังไฟเดบังไฟเด
บังไฟมาแล้ว บังไฟงามคัก
เนาะ
กลัวมือได้หาอาทิตย์แล้ว
เขาเฮ็ดดีกว่าสมัยเขาเป็นบ่าวเป็นสาวหลายเนาะ
ฟ้อนดีๆเด้อผู้เป็นพันดงก็ได้
โอ้ก็ฟอนเฮา
โอ เฮาโอพวกฟอนเฮาโอ
พอเราเด็ดน้ำเจ้าจักโอ
พอเราเด็ดน้ำเจ้าจักโอ
พอเราโทษน้ำเจ้าจักถวย
พอละโทษน้ำเจ้าจักถวย
หวานช่วยช่วยละต้วยปากหลานซ้าย
หวานจ้วยจ้วยละถ้วยปากล้านซ้าย
ตักมายายหลานซ้ายให้ครู
ตากมายายละไส้ให้
ท่านบอกกูละตูคอยบ่ดี
ท่านบอกครูตุข่อยบ่นี้
ตายเป็นผีกะสินำมาหลอก
ตายเป็นผีกะสินำมาหลอก
ออกจากบ้านกะสิบ้านดินนำ
ออกจากบ้านกะสิบ้านดินน้ำ
โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮาโอ
โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ
เล่าให้แล้วกะแถมพรเล่าแน่
เล่าให้แล้วกะแถมพรเล่าเน่
เลี้ยงควายดอนให้โตเป็นเขาคำ
เลี้ยงควายดอนให้โตเป็นเขาคำ
เลี้ยงควายดำให้โตเป็นเขาแก้ว
เลี้ยงควายดำให้โตเป็นเขาแก้ว
เลี้ยงแล้วแล้วก็ขาดให้ไถนา
เลี้ยงแล้วแล้วกะขาดให้ไถนา
มาเอามาสะทาเฮาโอ
มาเฮามาสะพาเฮาโอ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 
อุ้ยมวนหลายนะบุญบั้งไฟปีนี้ สิบอกพระองค์พระจัดจักสี่ห้าปีซ้อนกันคักๆ
ห้องวิ่งเหล่าโท
เนาะโอ้ยเราโทษบ้านเฮาแสบหลาย
เหล่าโทเมียงฟ้าแดดมาปิ้งแท้
เออ
ใส่แป้งหยังนอ
ใส่แป้งมาเขาปุ่น
โอ้ย
ปีหน้าเกี่ยวเขาแล้วเฮ็ดเหล่าโทษไว้ตั้งหัวปีโลดเปียงมันจะสิมวน
เฮ็ดเบิดเหล่าเลยเนาะ
เนาะเฮ็ดบดเราว่าต้องกินเลยเขาหนึ่งว่าต้องกิน
พูดบอกย่าแม่ครับพูด
แม่แม่ปีหน้าขอเฮ็ดเหล่าโทษหลายๆเนาะอย่าแจ้งตำรวจจับผู้ขาดผู้ขาหน่อยเด้อ
ตามสบายเลยแม่น
จ้า
ม
ค่ะ
เอามันสุดๆเลยเด้อบุญบ้านเฮา
โอ้ยมวนหลายยังแม่เอ้ย
ปีหนึ่งครั้งเดียวดอก
ได้ออกมานอกบ้างจังสีใจมันดีเนาะ
เออ
เห็นหลายอันหลายแนว
แมนอยู่
แม่เห็นมุโตมวนแม่ก็ชื่นอกชื่นใจ
บังไฟบางนี่กะงา
จ้ามวนน้ำโหลดแม่
ผู้ถือบอก
บักลา บังไฟเจ้าบังไงบอ
บังใหญ่บ่เนาะ อาบน้ำบ่ดีออกมาจากว่างนี่ อาบแล้วเนาะมือบุญแน่นี่ โอ้ยจะแม่นมวนเป็นยิ่งปีหน้าเอิญมาหลายๆเมี่ยงเลยเด้อ
แมนอยู่สิสิเอิญฮอดเมี่ยงแก้วกับสิเอิญมาดิ
แต่ว่าเมี่ยงจีนเอิญบ่ได้เด้เพิ่นตุ๊ดจีนอยู่
เพิ่นค่าตุ๊จีนเพราะเป่ายากน้ำเพิ่น
แม่นมมาหนีกันนะ
แม่นหยังค่ะ อ่าป้อนดีๆป้อนดีๆทางนั้นป้อนดีๆเด้อ
เบิ่งให้ดีๆเด้ออย่าให้มีการตีกันเกิดขึ้นเด้อ
บ่ให้ตีดอกห้าบ่ยากเลยค่ะเสด็จแม่เพคะ หลาย
บ้านเมืองข่อยกับลำงามมาสีลา ข่อยว่าต้องได้ที่หนึ่งแน่ๆเลยครับ
โอ้ยเบิ่งในเป็นอย่างเสด็จพี เสนาอามาตย์เฮาเมนุ่มก็ได้ป้าดทำไม เพิ่นเป็นตะมวนหลายเนาะ ตามเพิ่นถอดเสด็จพีปีหนึ่งครั้งเดียว นั่นที่ปีหน
โอ้ยวิ่งเหล่าโทษไหมไปจะได้หมอ ไปบ่หมอ ไปเนาะ เอา ทั้งตอนหนาพระราชทานทั้งตอน
เป็นจังได บุญบ้านผู้ขามวนเฮ็ดดีบ่
เฮ็ดดีแต่เมืองข่อยข่อยว่าดีกว่าเด้
เอาบ่ปีหน้าก่อนสิไปเที่ยวบ้านเจ้าเด้อบ้านมุเจ้าล่ะเออ
ไปเด้อ
บ้านมุเจ้ามีจังสี่คือบุญบ้านผู้ข่อยบ่
ก็โดนๆมีเทื่อแต่กับเอ่อทางบ้านก็บ่เจริญรุ่งเรืองส่ำนี้ดอก
เอาไปแล้วไปแล้ว
บารมีเพิ่นบารมีเจ้าพ